สบายดีกันทุกคนนะครับ วันนี้ผมพัดและก็พวกเราทีม droidsans นะครับ คือต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ Canon Printer เนี่ยเขาก้าวข้ามความเป็นอุปกรณ์สำนักงานเพียงอย่างเดียวไปแล้ว ไม่ใช่เป็นเครื่องพิมพ์ธรรมดาตั้งในออฟฟิศครับ เพราะว่าตอนนี้ทั้งทีมพัฒนาเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์ครับได้พัฒนาเครื่องมือแล้วก็ซอฟต์แวร์ครับสำหรับงานออกแบบ ให้เราสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับแถมยังมาพร้อมกับหมึกกันน้ำด้วย เรียกว่าสามารถจะเอาไปต่อยอดในการใช้งานได้อีกเพียบครับ เพราะว่าเจ้าตัวของ Canon imagePROGRAF TC-20 นะครับ เครื่องนี้ยังสามารถจะรองรับงานพิมพ์ครับที่มีไซส์ใหญ่ขนาด A1 ได้ด้วย ถ้าถามว่าไซส์ A1 มันใหญ่เท่าไหนนะครับ นี่เลยคือขนาดของกระดาษ A1 ที่เขาใช้งานกัน แน่นอนครับว่าจะพิมพ์กระดาษไซส์ใหญ่ขนาดนั้น ตัวเครื่องก็ต้องมีขนาดใหญ่ซะหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับบรรดาพวกเครื่องพิมพ์ขนาด 24 นิ้วด้วยกันนะครับ เจ้า Canon imagePROGRAF TC-20 เครื่องนี้นะครับก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากครับ จะบอกว่านี่เป็นตัว gadget ขนาดไซส์ใหญ่นะครับ ที่เอามารีวิวแล้วคนในออฟฟิศทุกคนได้มีโอกาสสัมผัส แล้วก็ว้าวกันหมดก็ได้นะครับ เพราะว่าก็มีหลายแผนกหลายส่วนนะครับที่ใช้งานตัวเครื่องพิมพ์ Canon imagePROGRAF TC-20 ตัวนี้ อย่างเช่นออฟฟิศใหม่ของเราตอนนี้มันจะมีโซนที่เป็นเหมือนกับห้องครัวแล้วก็คาเฟ่ครับ อันนี้ทางฝั่งทีมแอดมินก็ค่อนข้างชอบเลยครับผมเพราะว่าสามารถจะปริ้นพวกภาพออกมาตกแต่ง ให้บรรยากาศมันเหมือนคาเฟ่มากขึ้น รวมถึงการปริ้นนะครับพิมพ์พวก label ต่างๆ เอาสติ๊กเกอร์มาแปะแยกขยะกัน แล้วก็ถ้าเกิดมีประกาศหรือกิจกรรมตรงไหนนะครับ ก็สามารถจะเอามาแปะประดับตกแต่งได้ ซึ่งการออกแบบพวกภาพหรือว่าสติ๊กเกอร์โปสเตอร์แบบนี้นะครับ บางทีก็อาจจะต้องมีการไปใช้พวกแอปพลิเคชันที่เสียเงินกันนะครับ แต่นี้ข้อดีอย่างที่บอกไปคือทาง Canon เนี่ยเขามีการพัฒนาเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ครับ ให้เราสามารถใช้งานได้ฟรี ที่มีชื่อว่า Poster Artist ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน1.1 แล้วนะครับ สามารถใช้งานได้ฟรีผ่านหน้าเว็บไซต์ มีพวกเทมเพลตต่างๆ อัปเดตให้เราสามารถจะเข้าไปเลือกใช้งานได้สบายๆ วิธีการใช้ก็ไม่ได้ยากเลยครับ แค่ล็อกอินเข้าไปด้วย Canon ID นะครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือกเทมเพลตต้องการใช้งาน แล้วก็มารังสรรค์มาต่อยอดเป็นงานออกมาได้เลย ซึ่งตัวซอฟต์แวร์นะครับทั้ง Poster Artist แล้วก็ Free Layout Plus นะครับเหมาะสำหรับการใช้งานในออฟฟิศทั่วไปครับไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์หรือว่าโบรชัวร์แล้วถ้าเกิดต้องมีการตรวจสอบหรือ proof งานนะครับบางทีปริ้นมาแล้วกำลังเช็คพวกตัวหนังสือสีสันกันอยู่ ปรากฏว่าทำน้ำหกใส่ อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าตัว Canon imagePROGRAF TC-20 นะครับมาพร้อมกับสีกันน้ำครับคือใช้เป็นหมึกกันน้ำนั่นเอง สามารถจะไปติดนะครับบริเวณที่มีความชื้นได้ อาจจะเป็นในโซนห้องครัวนะครับส่วนที่เป็นตู้เย็น หรือว่าแถวๆซิงค์น้ำรวมถึงในห้องน้ำก็สามารถจะเอาไปติดได้ ยิ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับมีการทำพวก packaging นะครับทำของขายอยู่ที่บ้าน อาจจะเป็นพวกกล่องไอติมหรือว่าพวกกล่องแพ็กเกจวัสดุต่างๆที่ต้องมีการแช่เย็นนะครับและอาจจะมีความชื้นเกิดขึ้น อันนี้ไม่ต้องกังวลใจเลยครับ เพราะว่าสามารถจะปริ้นเป็นสติ๊กเกอร์แล้วก็ไปแปะเป็นโลโก้สินค้าหรือเป็นชื่อสินค้าได้ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของหมึกกันน้ำกันแล้วนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของปัญหาที่หลายคนพบเจอกันเกี่ยวกับเครื่องพิมพ์ inkjet ครับ ก็คือบางทีพิมพ์ไปแล้วเนี่ยอาจเจอปัญหาว่าหัวตันปริ้นไม่ออกบ้างสีไม่ได้นะครับ พังเป็นหัวไป บางทีก็มีคำถามว่าต้องล้างหัวบ่อยไหมหรือว่าจะเปลี่ยนหัวพิมพ์หรือว่าเปลี่ยนหมึกยังไงนะครับ ซึ่งปัญหาตรงนี้นะครับ Canon ก็รับทราบดีอยู่แล้ว แล้วก็ตัวของ imagePROGRAF TC-20 ก็มีการออกแบบนะครับตัวระบบมาเพื่อแก้ไขเรื่องจุกจิกเหล่านี้ครับ อย่างเช่นเรื่องของหัวพิมพ์เนี่ยถ้าเกิดเราเสียบ printer ค้างเอาไว้นะครับ เวลาไม่ได้ใช้งาน มันก็จะมีช่วงเวลาที่ตัวเครื่องไม่ได้ทำการล้างหัวพิมพ์เองครับ อาจจะเป็นช่วงเช้าของแต่ละวันอะไรแบบนี้ ส่วนเรื่องของปัญหาการพิมพ์แล้วกลัวว่าหมึกจะตันจะไม่คมชัดนะครับ อันนี้ทาง Canon เลือกใช้หัวพิมพ์คุณภาพสูง ใกล้เคียงกับงานพิมพ์ใหญ่ๆครับทำให้มีความทนทานมากกว่าหัวเครื่องพิมพ์ inkjet ทั่วไป ส่วนการเติมหมึกก็ง่ายครับ และไม่ต้องกังวลว่าไอ้หมึกจะแห้งหรือเปล่าด้วย เพราะว่าเขามีการออกแบบตัวของตลับหรือว่า cartridge นะครับผมให้สามารถจะประกบเข้าด้วยกันเสร็จแล้วตัวหมึกก็จะไหลลงไปที่ตัวตลับด้านล่างนะครับ เมื่อเต็มแล้วก็สามารถจะแกะออกได้นะครับ และตัวตลับที่เอาไว้เติมเนี่ยยังสามารถใช้เติมครั้งหน้าได้ด้วย ถ้าเกิดยังไม่หมด ส่วนหน้าตัวเครื่องนะครับก็เห็นว่ามีหน้าจอสัมผัสครับเราสามารถจะแตะแตะลากลากสั่งงานได้จากบนหน้าจอด้านหน้าตัวเครื่องก็ได้ ตัว printer ยังเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆในออฟฟิศได้นะครับ ครบ loop ก็คือสามารถสั่งงานผ่านระบบแลนนะครับ จะเป็น Wi-Fi รวมถึง Wi-Fi Direct ก็ได้ และก็ยังสามารถสั่งงานพิมพ์ผ่านสมาร์ทโฟนได้สบายๆครับ อันนี้ก็จะมีตัวแอป Canon Print นะครับที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้สะดวกมากขึ้น และในเรื่องของการพิมพ์นะครับ รุ่นนี้รองรับกระดาษแทบทุกรูปแบบ แล้วก็อย่างที่บอกครับไซส์นี่ใหญ่สุดคือ A1 เลย ไม่ว่าจะเป็นกระดาษแผ่นกระดาษมาเป็นม้วนก็สบายครับ กระดาษขาวกระดาษเคลือบด้านฟิล์มใสสติ๊กเกอร์กระดาษ photo พี่รับหมด สำหรับ Canon imagePROGRAF TC-20 นะครับ ถ้าเกิดจะเทียบกันแล้วก็ต้องว่าเป็นเครื่องพิมพ์ไซส์ 24 นิ้วแบบตั้งโต๊ะตัวแรกก็ว่าได้ และยังคงคอนเซปต์ความสะดวกครับที่สามารถจะยกย้ายไปตั้งตรงไหนก็สามารถทำงานได้เหมือนออฟฟิศ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกงานพิมพ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนขนาดไหนก็ได้หมด จะเป็นไซส์โปสเตอร์มา หรือว่าจะเป็นพวกงานพิมพ์แบบงานออกแบบ หรือแม้แต่งานพิมพ์พวกแปลนก่อสร้างนะครับ drawing งาน CAD GIS นะครับ รวมถึงพวกงานพิมพ์เล็กๆ พวกโปสเตอร์ ภาพประดับ หรือว่าเมนูพวกนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเปิดร้านอาหารทำคาเฟ่ก็สามารถใช้เจ้า Canon imagePROGRAF TC-20 นะครับ ช่วยให้ทุกงานพิมพ์ของคุณนี่เป็นเรื่องง่ายๆ และก็มันสามารถทำทุกอย่างได้ครบจบในเครื่องเดียว เราคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นงานสายฟรีแลนซ์นะครับต้องการทำงานส่งลูกค้านะครับอาจจะมีพวกงานที่เป็นลักษณะของการออกแบบ มีพวกไฟล์งานใหญ่ๆ หรือว่าเป็นไซส์แบบโปสเตอร์นะครับหรือแม้แต่การปริ้นงานไปพูฟนะครับก่อนจะไปส่งโรงพิมพ์ต่อ อันนี้ก็สามารถใช้เจ้า Canon imagePROGRAF TC-20 ได้เลย มาถึงตรงนี้ครับหลายคนน่าจะอยากรู้ราคากันแล้ว เพราะผมเองเนี่ยก็อยู่ในวงการที่มีคนใช้พวกเครื่องพิมพ์ขนาดใหญ่ พวกปริ้นไฟล์ CAD เอามาส่งแบบนะครับเพื่อเอาไปแอปพูฟกันอะไรอย่างนี้นะ ขนาดให้น้องๆมาช่วยกันทายราคานะครับ ก็มองว่าอาจต้องมีราคา ถ้าไม่ถึงแสนก็ต้องมี 6-7 หมื่นหรือเปล่า ไม่ใช่ครับผม Canon นะครับ จัดราคาตัวนี้มาโหดมาก imagePROGRAF TC-20 นะครับ เริ่มต้นที่ 33,900 บาทเท่านั้น ถ้าเกิดเป็นตัว Multi Function TC20M เนี่ยอยู่ที่ 39,900 บาทครับถ้าใครสนใจนะครับหรืออยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับ ส่วนใครสนใจอยากสั่งซื้อนะครับ อันนี้ก็มีวางจำหน่ายผ่านตัวแทนแคนนอนทั่วประเทศแล้วครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง droidsans ได้นะครับ ผมไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
Watch how I move, 'cause I know the brink's coming. I know the brink's coming. Know the brink's coming.